สวัสดีค่ะ ก็พบกับมาลอนนะคะ เพิ่งตื่นนะคะ ก็วันนี้จะมารับคำท้าเป็น My squish เอ้ย My เฉยๆ ไม่ใช่ My squishy tag นะคะ ก็ข้อหนึ่งนะคะ เป็น squishy ที่แม่ชอบนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นกาแฟแล้วก็แม่ซื้อให้ สโลนะคะ ก็ข้อที่สองนะคะ สกุชี่ที่บีบน้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกูเดทามะ มันแข็งอะ มันไม่ได้แข็งขนาดนั้น คือมันเนื้อแน่นอะ เนื้อแน่นแล้วมันแข็ง เจ็บแขนเลยอะ บีบทีเดียว ข้อที่สามนะคะ สกุชี่ที่ FC ให้ก็จำไม่ได้นะคะ ข้อที่สี่ สกุชี่ที่ซื้อเอง อันนี้คือจำขึ้นใจเลย มันคือชิ้นที่แพงที่สุดที่ซื้อเอง 890ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า สกุชี่ที่แข็งนะคะ ก็ ทองไอบลูม มันเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นรู้สึกว่ามันจะมาคู่กับแข็งตลอดเลยของมาลอนนะ แต่อันนี้ไม่ได้แข็งที่สุดนะคะ แข็งที่สุด ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไม่ค่อยบีบ อันที่มันแข็งๆอะ แต่รู้ว่าเป็นของซานริโอนะคะ ไม่ใช่ของไอบูมหรอก ของไอบูมมันก็แข็งได้ แต่มันแข็งที่สุดนี่ไม่มีทางอะ ต่อไปนะคะ ข้อที่6นะคะ สกุชี่ที่หน้าเหมือนเรานะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ มันหน้าเออเอองงงง แต่มันก็เหมือนหน้าธรรมดา มันอธิบายไม่ถูกนะคะ เพื่อนชอบว่าเอออะ แล้วก็แก้มแดงด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ขายแล้วนะ ข้อที่ 7 นะคะ สกุชชี่ที่แพงก็จะเป็นพีทไอปูมนะ อันนี้ซื้อมา 900 รุ่นเก่า ถ้ารวมค่าส่งนะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 8 สกุชชี่ที่น่ารักที่สุดนะคะ มารอนว่าเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นกระต่ายบันนี่คาเฟ่นะคะ ตอนแรกจะเอาเป็นหน้าเหมือนมารอนแล้วนะ มันออกแบบ มันออก งงๆนิดนึง ก็เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันน่ารักที่สุด ข้อที่ 9 นะคะ สกุชชี่ที่พ่อหรือแม่ซื้อให้นะคะ ก็อันนี้พ่อซื้อให้ มีหลายชิ้นเลยนะคะ ที่พ่อกับแม่ซื้อให้ ก็คนเดียวเก็บตังค์ไม่ทันไง เก็บตังค์ไม่ทัน พ่อซื้อ อยากได้อันนี้จังเลยอะ ตอนนี้ตังค์มีแค่บาบาบาเอง พ่อซื้อให้หน่อยดิ ซื้อให้หน่อยได้ไหม วันเสาร์ก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ก็พ่วงเหตุผลไปด้วยว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะไม่ผลิตแล้วนะ อันนี้มันถูกมากเลยนะ ของชวานี่มันสโลบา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 นะคะ ก็ใครเป็นอย่างนี้ คอมเมนต์มาเลย อันนี้แม่ซื้อให้นะคะ นี่เซอร์ไพรส์มาก ครัวซองก็แม่ซื้อให้นะ ส่วนใหญ่แม่ซื้อให้เนอะ คือต้องไปขอพ่อก่อนแล้วค่อยขอแม่ไง พ่อจะไปขอแม่ให้ ต่อไปนะคะ ก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 สกุชชี่ที่นิ่มที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเค้กปอนอีลิท มันไม่ใช่เค้กปอนอีลิกอะมันเป็นเค้กปอนของ อา อา เซย่าอะไรก็ไม่รู้อาเซยะอะไรก็ไม่รู้ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยมันเขียนอย่างนี้อ่ะเป็นคัพเค้กอาเซยะอะไรก็ไม่รู้ นิ่มมาก หอมด้วย แล้วฉันก็เอาอันนี้ไป trade กับคาเฟ่เดียแล้วก็มินิรอยัลซอฟ โง่มากเลยอ่ะ คือโดนโกง โดนหลอกมาด้วยซ้ำว่า เออ อันเนี้ย700เราก็ เอ้ย จริงเหรอ อะไรประมาณนี้ก็เห็นว่ามันไม่ใช่ของอีลิก แต่ที่แท้จริง 250 เอง ค่ะ ก็ คนที่มารอนจะท้าต่อนะคะ ก็ขอท้าทุกคนเลยนะคะ ก็ใครจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ จะไปซื้อสกุชี่วันที่ 1 ธันวานะคะ ก็ นะ ก็ ติดตามดูกันด้วย บ๊ายบาย